สวัสดีครับทุกคนผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรถไฟในสถานีเก่านะครับ หรือว่าสถานีดั้งเดิม คือสถานีเมืองละโว้นะครับ หรือว่าสถานีรถไฟลพบุรีนั่นเอง เป็นสถานีที่อายุเก่าแก่มาก และก็อยู่คู่เส้นทางรถไฟสายเหนือมาอย่างยาวนาน และขบวนนี้ขบวนที่เพื่อนๆเห็น อันนี้จะเป็นขบวนรถไฟ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ให้บริการจากสถานีเชียงใหม่ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ทุกคนเข้าสถานีลพบุรีครับ และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวอาคารสถานีลพบุรีแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ก็คือชานชาลาที่หนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คือห้องโถงรับรองผู้โดยสารนะครับ ด้านในจะมีห้องขายตั๋วประมาณสามห้องนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชานชาลาที่สอง ก็สามารถรับส่งขึ้นลงผู้โดยสารได้ตรงนี้เลย ส่วนอันนี้ก็ทางข้ามนะครับ เพื่อความสะดวกในการเดิน และก็เป็นสีดำเหลือง แสดงให้เห็นถึงว่าอันตรายนะครับทุกคน เวลาเดินข้ามทางรถไฟก็ใช้สตินะครับ แล้วก็ระมัดระวังให้มากๆ เพราะว่าบางทีอาจจะมีรถเข้ามาแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในชานชาลาที่สองแล้วนะครับ มองกลับไปก็จะเป็นตัวอาคารสถานีครับผม มีรถจักร จี อี เอ นะครับ รถจักรจากประเทศอเมริกาจอดอยู่ในย่านสถานีรถไฟลพบุรีด้วย อดีตเป็นรถจักรติดแอร์ หรือว่าบางคนจะเรียกรถจักร จี อี เอ มิกกี้เมาส์นะครับ อันนี้คือฉายาของเขา เพราะว่าแอร์ที่อยู่สองฝั่งของหัวรถจักรนะครับ ก็คือเหมือนหูของหนูมิกกี้เมาส์นะครับทุกคน ซึ่ง number ของรถจักร จี อี เอ คันนี้คือ number สี่ห้าสามสอง รถจักร จี อี เอ จะมี number ตั้งแต่ number สี่ห้าสองสาม ถึง สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งแต่ละคันก็จะมีเอกลักษณ์จุดเด่นของตัวเอง เช่น สี่ห้าสามศูนย์ นะครับ ก็จะมีเขี้ยวที่ใหญ่อยู่ตรงด้านหน้านะครับ ส่วนคันนี้ก็ไฮไลท์ก็คือเป็นติดแอร์ ซึ่งก่อนที่รฟท.ของเราจะซื้อรถจักรรุ่นนี้เข้ามา รุ่นก่อนหน้าก็จะเป็นฮิตาชินะครับ รถจักรญี่ปุ่นที่หลายๆคนชอบ อันนั้นก็จะ number ต่อกันเลย ฮิตาชิคันสุดท้าย สี่ห้าสองสอง นะครับ จี เอ คันแรก สี่ห้าสองสาม นี่ซูมหูมิกกี้เมาส์กันแบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคน และเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิปรีวิว จี เอ คันนี้แบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตอนกลางวัน ซึ่งตอนนี้เรามาถ่ายกับตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูแบบละเอียดนะครับ เชิญชมคลิปต่อไปนะครับ และจากที่พวกเราพูดคุยเม้าท์มอยกันมานะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะมีรถเข้ามาในชานชาลาที่สองของสถานีรถไฟลพบุรีนะครับทุกคน ไฟสว่างจ้ามาเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นรถอะไรหรือว่าจะเป็นขบวนอะไรกันนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นดีเซลราง ที เอช เอ็น และ เอ็น เค เอฟ นะครับ ที เอช เอ็น จะขึ้นต้นด้วยหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ส่วน เอ็น เค เอฟ นะครับ จะขึ้นต้นด้วยหมายเลข หนึ่งสอง มาดูกันว่าดีเซลรางญี่ปุ่นคันนี้จะเป็นหมายเลขอะไร เป็น ที เอช เอ็นหนึ่งหนึ่งสามห้า
โปรดทราบที่นี่สถานี
นะครับ และก็ฟังประกาศกันนะครับทุกคน
ลพบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับ รถดีเซลรางญี่ปุ่นนะครับ ที เอช เอ็น และ เอ็น เค เอฟ คันนำวันนี้นะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งสามห้า นะครับ รถดีเซลรางรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้ หนึ่งร้อย นิดๆ ส่วนอันนี้ก็คือหลังห้องคนขับนะครับ หลังห้องคนขับก็จะมีตะแกรงตรงกระจก เพื่อเวลารับห่วงทางสะดวกจะได้ไม่กระเด็นเข้าไปในตู้โดยสารนะครับส่วนประตูก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบสองบาน จะมีประตูรับรองชานชาลาแบบชานต่ำและชานชาลาแบบชานสูงนะครับ ชานชาลาแบบชานต่ำก็คือจะรับรองอยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถ ส่วนชานชาลาแบบชานสูงก็จะด้านหลังของตัวรถนะครับ ในหนึ่งตู้ ฟังเสียงเร่งเครื่องกันนะครับ เพราะเดี๋ยวรถจะสับเปลี่ยนไปอยู่ในชานต่างๆของสถานีนะครับรถไฟออกจากชานชาลาที่สองไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปจอดเก็บประจันหน้ากับรถจาก จี เอ ซึ่งจอดเก็บรอทำขบวนในตอนเช้าอีก ตอนนี้รถไฟก็กำลังเข้ามาจอดแล้วนะครับ และเดี๋ยวจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่พี่ๆพนักงานของการรถไฟ จะลงมาตรวจรถนะครับ แล้วก็จะลงมาทำความสะอาดอะไรต่างๆ เพื่อให้พร้อมใช้บริการ และก็รถไฟไทยจะได้สะอาด และก็สดใสทำบริการในตอนเช้านะครับที่ได้ยินเมื่อกี้อันนี้คือเสียงคายลมห้ามล้อเบรกนะครับทุกคน พอเลิกทำขบวนแล้วก็จะปล่อยลมห้ามล้อออกมา ส่วนเวลาทำขบวนก็จะต้องทำลมนะครับ เพื่อสามารถเอาไปเบรกได้ เพราะรถไฟไทยใช้ลมในการดันห้ามล้อเพื่อไปเบรกขบวนรถนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังล้างรถไฟแล้วนะครับ เพื่อจะให้รถไฟของเราสะอาดและก็น่าใช้อยู่ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดแล้วก็ล้างทั้งขบวนเลยนะครับทุกคน ในตัวรถก็จะมีการกวาดแล้วก็จะมีการเก็บขยะนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะทำการล้างนะครับ เพื่อเอาฝุ่นออก เพราะว่าหน้านี้ค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะจริงๆนะครับ ดูพนักงานล้างรถไฟกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอขบวนรถไฟที่จะเข้ามาในสถานีลพบุรีกันนะครับ เหมือนว่ามีรถไฟกำลังจะมานะครับ เข้าสถานีลพบุรีในชานชาลาที่สอง ผมเดาว่าน่าจะเป็นรถสินค้านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถโดยสารที่รับส่งระหว่างสถานีลพบุรีและสถานีปลายทาง จะเข้าในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ พอขอรอที่ทำขบวนเปิดหวีดมาแล้วนะครับทุกคนเพื่อแจ้งเตือนและก็ส่งสัญญาณว่าเป็นอันตรายนะครับ มีรถกำลังเข้ามา เพื่อนๆจะได้ยินความเอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับ คือจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยให้ความปลอดภัย ไม่ให้ก่อให้เกิดความอันตรายนะครับ เวลาขบวนรถเข้ามา เป็น จี เอ คันแรกของรุ่นเลย ขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ด้านท้ายก็จะมีรถบชสหรือว่าโบกี้ชั้นสามัญนั่นเอง เอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ และก็เพื่อห้องพักของเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะว่าเวลารถพ่วง รถพ่วงรถสินค้าอะไรพวกนี้ เวลาเกิดขอบพ่วงหลุดอะไรขึ้นมา ตู้ด้านท้ายจะได้เอาไว้เบรกนะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ รถสินค้าก็จะไม่หลุดไปอยู่กลางทางนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะอันตรายมากกว่าเดิม หลังจากที่ขบวนรถสินค้าขบวนนู้นเข้านะครับ ก็มีรถที่จะเข้ามาในย่านสถานีลพบุรีด้วยนะครับ เปิดไฟสว่างจ้ามาเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าเป็นขบวนอะไร เหมือนว่าผมจะเริ่มรู้แล้วนะครับทุกคน เข้ามาในชานชาลาที่สามแบบนี้ แล้วก็เวลาประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีอยู่ขบวนเดียว ก็คือขบวนรถโดยสารนะครับที่รับส่งจากสถานีกรุงเทพหรือว่าสถานีหัวลำโพงมาที่สถานีลพบุรีนะครับ ขบวนที่ สามศูนย์หนึ่ง เพราะว่าจะเป็นขบวนเดียวนะครับ ที่เป็นรถโดยสารที่จะเข้ามาในชานชาลาที่สามของสถานีลพบุรีนะครับ ทุกคน เข้ามาแบบว่าไฟสว่างจ้าแล้วก็เสียงเครื่องคำรามขนาดนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นรถจักรอะไรแล้วก็นัมเบอร์อะไร เป็นรถจักรอันต้อมนะครับ รถจักรที่เยอะที่สุดในการรถไฟไทย สี่สี่สองศูนย์ เสียงเครื่องโหดมาก ส่วนการจัดวางริ้วของขบวนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือจะมีบชส.ควีนแลนด์อยู่ตรงกลางนะครับ บชส.ควีนแลนด์มีความพิเศษมาก เพราะว่าเป็นบชส.ที่เป็นสแตนเลสทั้งลำเลยนะครับ และตอนนี้ก็ทำเป็นสีเขียวนะครับ แต่ไม่มีห้องน้ำ เพราะว่าต้องมีรถชั้นสามแดงเป็นห้องน้ำให้นะครับ เราไปดูที่หัวรถจักรกันดีกว่า อันนี้คือหัวรถจักรอันต้อม สี่สี่สองศูนย์ นะครับ เพื่อนๆ ใช้เป็นเครื่องเดิม เป็นเครื่องพิวสติ๊กนะครับ เพื่อนๆลองไปฟังเสียงกันเลยเสียงโหดและเป็นเอกลักษณ์จริงๆเลยนะครับ รถจักรอันต้อมนะครับ และเจ้าหน้าที่ก็มาทำความสะอาดแล้วนะครับ พอเลี้ยวขบวนรถมาจอดถึง และเดี๋ยวรถจักรนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าต้องสับเปลี่ยนนะครับ สับเปลี่ยนระหว่างทางเชียงใหม่นะครับ ที่วิ่งมาไปสู่ทางกรุงเทพนะครับ เพื่อจะได้ทำขบวนเป็น สามศูนย์สอง ในตอนเช้าขบวนนี้เป็นขบวนรถที่ฮิตฮอตนะครับ ในหมู่คนเดินทาง คนทำงาน แล้วก็แม่ค้าพ่อค้านะครับ ที่จะเข้าไปสู่กรุงเทพก็คืออารมณ์เหมือนรถเชื่อมระหว่างเมืองเลย จากลพบุรีตอนเช้านะครับ ไปกรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพในตอนเย็นกลับมาที่ลพบุรี อันนี้คือรถเชื่อมต่อระหว่างเมืองที่แท้จริงเลย มีสัญญาณไฟจากพขลด้วยนะครับมาครับทุกคนเรามาเม้าท์มอยเกี่ยวกับตู้รถไฟโดยสารบชส.ควีนแลนด์กันนะครับ โดยตามชื่อเลยนะครับ บชส.ควีนแลนด์ได้มาจากควีนแลนด์นะครับทุกคน เมื่อก่อนบชส.ควีนแลนด์นี้อารมณ์ใช้งานประมาณแบบว่ารถไฟฟ้าใต้ดินอะไรประมาณนี้นะครับ โดยการใช้งานตอนแรกตอนที่เขายังอยู่ในประเทศของเขาไม่จำเป็นต้องมีห้องน้ำเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินและไม่จำเป็นต้องเดินทางไกล อารมณ์เหมือนรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับทุกคน อันนั้นก็ไม่มีห้องน้ำ แต่พอประเทศไทยเราได้รับมานะครับ ก็เอามาพ่วงเป็นรถธรรมดาใช้หัวรถจักรลากนะครับทุกคน แต่เมื่อรถมันไม่มีห้องน้ำเราก็ต้องเอาบชสของเรานะครับบชสสีแดงที่มีห้องน้ำมาติดตรงด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับเพื่อรับรองประชาชนให้ประชาชนได้ใช้นะครับทุกคน และตอนนี้อันต้อม สี่สี่สองศูนย์ ก็ได้มาถึงหน้าขบวนฝั่งกรุงเทพแล้วนะครับรอทำขบวนออกตอนเช้าส่วนพี่ๆพนักงานเขาก็ทำความสะอาดแล้วก็กำลังล้างรถไฟกันอยู่นะครับ และจะสังเกตได้ว่ามีประตูแบบที่เป็นชานชาลาสูงด้วยอันนี้ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับก็คือจะรับรองชานชาลาสูงแต่ในปัจจุบันนี้เขาได้วางเบาะที่นั่งแล้วก็ปิดไปหมดแล้วปัจจุบันนี้ก็จะมีแค่ฝั่งชานชาลาต่ำนะครับ และวันนี้ผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมรับชมรับฟังนะครับคลิปจนจบเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับสวัสดีครับ